สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในมือของอ้อนี้นะคะมันคือเมล็ดของต้นพุทธรักษาค่ะเพื่อน เมล็ดที่อยู่ในมืออ้อสีดำๆนั่นนะคะคือเมล็ดพร้อมเพาะ ส่วนตัวนี้ก็คือผลของพุทธรักษา เป็นพุทธรักษาดอกสีชมพู นะคะชมพูแบบนี้ชมพูหรือว่า สีโอรสนะคะเพื่อนซึ่งตัวนี้มันก็จะ บานสะพรั่งนะคะแล้วก็ติดดอกติดผลนี่ก็คือผลของมันที่อ้อจะจัดเก็บ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ อยากจะได้เมล็ดพุทธรักษา ไปปลูกอ้อมีหลายสีนะเพื่อนๆแต่ว่าสีที่กำลังเก็บอยู่นี้คือสีชมพู ติดต่อมาได้ที่อ้อเลยนะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับเมล็ดพร้อมเพาะพุทธรักษาสีชมพูขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ